ล่าขุมทรัพย์ลับ ฉากเปิดตัวที่น่าตื่นเต้นอาจเป็นแผนที่เก่าๆ หรือภาพคนกำลังปีนป่าย เสียงบรรยาย ตำนานเล่าขานถึงขุมทรัพย์ที่ถูกซ่อนไว้ สมบัติล้ำค่าที่สาบสูญไปกับกาลเวลา แต่แล้วการผจญภัยครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ภาพทีมผจญภัยเล็กๆกำลังมองแผนที่อย่างตั้งใจ เสียงตัวละครหนึ่ง หัวหน้าทีม แผนที่นี้บอกว่าขุมทรัพย์ถูกซ่อนอยู่ในป่าลึกที่ที่อันตรายและเต็มไปด้วยปริศนา ภาพทีมผจญภัยเดินป่า ปีนป่ายข้ามอุปสรรค เสียงบรรยาย พวกเขาคือทีมผจญภัยที่กล้าหาญแต่ละคนมีทักษะที่แตกต่างกัน แต่มีเป้าหมายเดียวกัน เพื่อตามหาขุมทรัพย์ลับ ภาพ ปริศนาหินโบราณหรือกลไกกลับซับซ้อน เสียงตัวละครสองผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดี นี่มันอักษรโบราณ มันบอกใบ้ถึงกับดักที่ซ่อนอยู่ ภาพทีมผจญภัยไขปริศนาและหลบหลีกกับดักอย่างฉิวเฉียด เสียงบรรยาย พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอันตรายรอบด้าน ปริศนาที่ซับซ้อน และอุปสรรคที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด ภาพ ฉากตื่นเต้นอาจเป็นสัตว์ป่าดุร้ายหรือคู่แข่งที่หมายปองขุมทรัพย์ เสียงตัวละครสามนักสำรวจ ระวังตัวเราไม่ได้อยู่คนเดียวที่นี่ ภาพทีมผจญภัยต่อสู้และเอาตัวรอด เสียงบรรยาย ใครกันที่ต้องการขัดขวางพวกเขา พวกเขาจะสามารถไขปริศนาทั้งหมดได้หรือไม่ ภาพ ฉากสุดท้าย ทีมผจญภัยยืนอยู่หน้าประตูทางเข้าถ้ำที่ดูเก่าแก่ เสียงตัวละครหนึ่ง หัวหน้าทีม นี่แหละทางเข้าขุมทรัพย์ ภาพ ภาพตัดจบแบบทิ้งท้าย อาจเป็นแสงทองส่องลอดประตู หรือภาพทีมผจญภัยมองเข้าไปในถ้ำด้วยความตื่นเต้น เสียงบรรยาย การผจญภัยครั้งนี้จะจบลงอย่างไร ติดตามเรื่องราวการผจญภัยสุดระทึกใน ล่าขุมทรัพย์ลับ ข้อความบนหน้าจอติดตามตอนต่อไป